ฟันฟืนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า ฟันฟืนฟันตองอยู่ทุ่งนา ไร่ทุ่งนาของเรา ฮ้อน แก้เสียใส่เลยมื้อน่ะ เอาฝนตกแต่ฝนบ่ตก ตัวนี้ไม้แห้ง แห้งแล้ว เอาฟืนไว้ฝนตกก็สิบ่ได้เอาพี่น้อง อย่างน้อยฝนลงก็บ่ได้เอาฟืนแล้ว ทางพุ้นก็เราใส่เครื่องตัด เมื่อกี้ใช้มีด ใช้มีด จ้า ตัดกองไว้ แห้งแล้วเฮาก็จั่งมาเอาบ้าน เอาเข้าบ้าน นั่งตัดอยู่ฮ่มไม้ เขาบ่ฮ้อนปานใด โอ้ ไปเก็บเอาอยู่ข้างล่างเอา ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศอยู่ทุ่ง ผักบุ้งอ้วนรั่วอยู่พี่น้องเพิ่น เก็บผักบุ้งก่อน ผักบุ้งอะ สิใส่บุตรก่อน เก็บผักบุ้ง ชีวิตชนบท คนอีสานบ้านเฮา เก็บฟืนเก็บตองไว้ก่อนฝนสิลง ถ้าฝนลงก็บ่ได้เอาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฝนบ่ทันได้ลง เฮาก็เก็บไว้ ทุ่งไร่ทุ่งนา เถียงนาของเรา